สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้เราจะไปถ่ายทำคลิป ซากไดโนเสาร์ที่ภูน้อยอำเภอคำม่วงเด้อ พอดี มีข่าวลง ในหนังสือพิมพ์ก็เลย อยากไปดูแล้วก็ไปอัปเดตดู ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ภูน้อย ภูน้อย บ้านโคกสนาม ตำบลดินจี่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ เขาบอกว่าเจอ ไดโนเสาร์ที่มัน หายใจ ทางเหงือก เป็นชนิดใหม่ของโลก ที่เพิ่ง ค้นพบตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเขาเพิ่งเอาไปพิสูจน์แล้วก็ไปวิเคราะห์ในห้องแลบแล้วก็สรุปแน่ชัดแล้วว่าเป็นปลาชนิดใหม่ ที่ค้นพบ ก็เลยอยากไปดูนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เรามาส่งงานก่อน ส่งงานที่นี่ สถานีวิทยุชารีชัยเรดิโอ เสร็จแล้วเราก็จะออกไปนะครับคุณผู้ชม อันนี้ทดสอบไลฟ์ผ่านเน็ตของสถานีว่ามันจะ เสถียรมากน้อยแค่ไหน โอเค เดี๋ยวถ้า ถึงสถานที่ตรงโน้นนะ อาจจะถ่ายทอดสดถ้าสัญญาณเน็ตดีนะก็อาจจะถ่ายทอดสดอีกรอบ ถ้าเน็ตมันไม่ดีเราก็จะ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาลง นะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ทดสอบเน็ตแล้วแล้วก็ส่งงานเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปแล้วครับ เจอกันที่ภูน้อย แหล่งขุดค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์ ของอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้าสัญญาณเน็ตดีก็จะถ่ายทอดสดต่อถ้าสัญญาณเน็ตไม่ดีก็จะถ่ายเป็นคลิปมาลงเอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบาย ดีเจมาแล้ว <laughs> พ่อใหญ่มอหมู่สี่มาแล้ว ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายเจอกันที่ นู่นที่นู่นที่นู่นที่นู่น บาย